ต้นใหญ่นะทุกคนต้นใหญ่มากนะนี่ครับ Amazing Cookie for ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับผม Thank you นะครับ Thank you นะครับ Thank you for business นะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับยังเขียวอยู่นะครับ ยังเขียวยังสดอยู่เลยนะครับ มาผัดกับกระเทียมนะครับทุกคน นี่ครับกระเทียมนะครับ ผงปรุงรสนะครับ น้ำตาลนะครับ คนอนะครับ คนอของผมไม่มีผงชูรสนะครับทุกคน แล้วก็น้ำซุปนะครับ ผมจะใส่แป้งมันด้วยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนนี่ครับ เห็นไหมครับ ผักยังเขียวอยู่เลยนะครับ ก้าวสวัสดีครับภูชิตสวัสดีครับยุยี่สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมีปลานึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูปลานึ่งนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่มีนะครับ สามารถบอกได้นะครับ ตาเอ๋พี่เชฟขาสวัสดีจ้าภูชิตสวัสดีนะครับ แทนสวัสดีครับอุ้ยมาทั้งแก๊งเลยป่ะเนี่ย <laughs> ฮะ เดี๋ยวให้ดูปลานึ่งเดี๋ยวให้ใครกินข้าวหรือยังใครกินข้าวหรือยัง เดี๋ยวให้ดูปลานึ่งเป็นเมนูสุดท้ายนะแล้วพี่ก็จะจบไลฟ์แล้วนะครับ พี่ภูชิต เลิฟยี่สิบเจ็ดขอบคุณมากครับพี่จ๋าขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวให้ดูปลานึ่งนะเมนูสุดท้ายครับแล้วก็จะจบไลฟ์เลยนะครับ มาดูปลานึ่งกันครับทุกคน เดี๋ยวดูปลานึ่งนะครับ ใน ใครทานข้าวหรือยังข้าวสวยร้อนๆนะครับโอ้โหยังเด็ด นี่นะครับทุกคน จบไลฟ์แล้วนะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอขอบคุณมากๆครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับเช่นเคยนะครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่เข้ามาขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับที่เข้ามานะครับโอเคนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ